ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะแหวนที่ใช้สบู่บ้านเบญจกาย ขอบคุณค่ะ
ป้าแหวนคิดถึงหนูมากเลย โอ้ยจะกอด
อยากกอดได้ก็ไม่
อยากกอดก็ไม่ได้เนาะ ให้โควิดหายก่อนเนาะ ค่อยมากันใหม่
ต้องกอดยังไงกอดทิพย์ใช่ไหมคะ
กอดทิพย์
กอดทิพย์
จริงกอดทิพย์จริง
กอดทิพย์
กอดทิพย์หอมทิพย์ใช่ไหมลูกทำยังไงนะ
กอดทิพย์หอมทิพย์
หอมผ่านสบู่ไปก่อนได้ไหม หอมยังไงนะหอมผ่านสบู่
ค่ะคนนี้นะคะท่านนี้ก็คือป้าแหวนนะคะของน้องข้าวหอมนะคะเป็นลูกค้านะคะเป็นลูกค้าแล้วก็เป็นแฟนคลับ FC ของน้องข้าวหอมด้วยนะคะอันนี้เป็นภาพหลังใช้นะคะหลังจากที่ใช้ไปแล้วก้อนที่2นะคะ ผิวก็จะเนียนมากเลยนะคะอันนี้ลูกค้า แชท มาเล่านะคะมาเล่าสรรพคุณหรือว่าเล่ารีวิวให้ฟังนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วคุณแหวนนะคะก็ใช้ทั้งตัวเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าพอใจมากนะคะพอใจมากกับผลลัพธ์นะคะที่ ไม่เสียแรงนะคะที่ ลองใช้นะคะเพราะว่าเป็น FC น้องข้าวหอมด้วยนะคะ ตอนนี้ก็สั่งไปหลายสิบก้อนเลยนะคะบอกเลยนะคะว่า หนูให้คะแนนเต็ม100เลยก็คือสรรพคุณอันนี้ ด้วยความที่ใช้อย่างจริงจังนะคะก็จะทำให้เห็นเลยนะคะว่าผลลัพธ์เนี่ยใช้ทั้งตัวนะคะให้คะแนนเต็ม100นะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะก็คือคุณแหวนนะคะ เห็นอารมณ์ดีนะคะพอผิวหน้าดีจิตก็จะดีไปด้วยนะคะ
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนู เก่งมากเก่งมากเก่งมาก